โอ้ยมีจระเข้บ่เนี่ย
สวัสดีครับ โอ้ย
อ่ะสวัสดีเอฟ ซีเลย
สวัสดีครับยกมือขึ้น
อันนี้ตัวอะไรเนี่ย โอ้ยสีหยังนี่ สีหยังลูกใส่มาให้เจ๊ตังเบิ้งเนี่ยโอ้ยบ่เคยเห็นแหมบักละอันนี้เขาเรียกอะไรกระปอมหรือเปล่า
โมแมน
เอาอีหยังสนะฮะไหนเอามาดูดิมันกัดไหม
อ่ะสวัสดีเอฟ ซี ก่อนสวัสดีครับ เอฟ ซี ก่อนเนี่ย
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อน
ซื้อขนมเดียวเอายิบเอาทีหลังเนี่ย
สวัสดีครับ
น้องขุนตัง
อายายเก็บไปเก็บไปให้เพิ่นนะ
สวัสดีครับแม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ได้ซื้อดวงมาเลย
สวัสดีครับตุ้งกระตุ้งกระสบายดี
เอามีแมวพร้อมตินี่
น้องอะไรนะ
ว้าย
ตาง
น้องบุญตังอ๋อ
ไหนลูกเอาแมวขึ้นมาอุ้มทั้งนี้ดู อุ้มได้บ่
เจ๊เข้าไป
คอเจ๊ตังคอได้บ่แมวนี่
ยายพร้อมเลยใส่ยาย
ฮะ
น้องสีน้อย
ฮะ
พร้อมเลยใส่
คอได้บ่แมว
พอ
ครับ
คนสีเข่า
อ๋อมันสีขาวอยู่
เป็นจังได
เพิ่นไปเบิ่งว่าทะเบียนรถแต่ที่น้องคนตังบอก
โอ้โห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 น้องชื่ออะไรแมวชื่ออะไร
ยังบ่ได้ไปอยู่เห็นแต่เพิ่นเว้าอยู่อัน
แมวแมวชื่อหยังลูก
เจ๊ไปอ่ะ
นี่อันเพิ่นว่า
ฮะ อย่าบีบแห้งหลายอย่ามันกัดมันกัดบ่นี่
เพิ่นเอาอันตัวนี้ออกมาเนาะ
แม่มานั่งพี่ก็ได้แม่มันจะบ่เมื่อย
มันกัดบ่คุณตังแมวกัดบ่ครับ
ปตัด
โอ้บัก
นี่นี่มา
อ๋อชัดตัวนี้ไหม
ลาบอกเลขแล้วบอกเขียนเลขไป
อ๋อชัดตัวนี้ไหม
เขียนเลขไปให้เลขให้ เอฟ ซี ไปบอกเลขถูกบ่น้องวันนี้เนาะหืม
เพิ่นว่าหมูเดี๋ยวไว้ให้กัน
เฮ้ยเพิ่นว่าบ่
คุณตังเขียนเลขให้เอฟ
เอาไว้ตาม
ซี ไปงวดนี้
เดี๋ยวสิบอกเพิ่นเพิ่นว่าอันเห็นป้าย
มีคนมาถามเลขบักหลาอยู่บ่ลูก
เพิ่นเห็นป้ายตัวนี้
เพิ่นเห็นป้ายตัวนี้เดี๋ยวสิไว้ตามมันทำเพิ่นว่า
บ่
ครับ
มีคนมาอันนั้นอยู่บ่งวดนี้โอ้คือเป็นตะแพงแท้แมวอันนี้
ตังตัง
แล้วนั่ง
นี่เอามานี่มาให้อันให้ตาบุญธรรมหนูว่าหนูว่าจังไหนหันไปจังไหนเอา
ฮะ อ่ะมันเป็นอีหยังก่อโอ้ไอ้ว่าจะได้คุณแม่เพิ่นนั่นเอาอันนี้ให้บ่
เพิ่นว่า
นี่หันมาเด็ก
ฮะ
อันนี้
ครับนี่หันมาเด็กเก้า
ให้เดี๋ยว ผู้ใดให้มา
เอาจากตัวเลข
ผู้ใดให้มา
มาจังที
โอ้หมุนจังไหนเอาแหงเจ๊ตังเบิ่งเนี่ยเอาหมุนหมุนจับหมุน
หมุนหมุนขึ้น
หมุนทุน
โอ้ต้องหมุนคืน
หมุนขึ้นเป็นเลขหยัง
หมุนทุนไปเวทออก
โอ้
โอ้หมุนขึ้นเป็นเลขหก
หมุนคุณ
หมุน
หมุนลง
หมุนนั่ง
ฮะ
ไป
หมุนลง
เรียกเข้า
โอ
เลขเก้า
ไป
้
นี่กันหนังเขาไว้
จักหมุนขึ้นหมุนลงตัวนี้
โอ้หมุนขึ้นเป็นเลขเก้า
โอ้ยหนูนี่คือเฮ็ดจังซั่น
หมุนลงเป็นเลขหกตีลูกใส่ใส่แกะเบิ่งก็ดูมันแมนอยู่บ่เบิ่งบ่ชัดเด้บางหัน
ครับ
อ่ะหมุนให้เบิ่งเลยครับหมุนจังไดน้อครับ
หนูเฮ็ดดีๆหนูเฮ็ดดีๆครับ
หนูเอามาแต่ใส่ลูกนี่
เอาไปไหนได้เงียน
ทั้งเฮือนเพิ่นบักลาเห็นติ
มาแต่ในเฮือนครับ
ครับ
โอ้ใส่ไปอะพื้อให้เจ๊ตังเบิ่งแหน่
เพื่อเพื่อแบลูกเพื่อเร็วๆ
บักลาว่าสิเอาไว้ให้ไผเกาะ
แง่
โอ้ยเขาได้
หาอย่างเนาะ
แง่ดากก็นะบาดโอ้
โอ้ยมันสิตก
โอ้ยโอ้ยจบ
อะไรเนาะบาดนี่
หาอย่างเนาะมาให้อีกเนาะอ่ะรอบแป๊บหนึ่งนะครับน้องคุณตังเพิ่นว่า
โอ้ยเฮียจังซั่น
เพิ่นจะไปหาเลขให้บ่
ได้แม่ เอาแม่เอาแม่อันนั้นให้แน่เพิ่นว่าจะไดก่อ
จังจังไดก็แม่เพิ่นว่าหมุนเมื่อกี้
เพิ่นว่าอันเพิ่นว่าอันคันหมุนลงจังซี่มันเป็นเลขเก้าเพิ่นว่า
เออ ครับ
คันถ้าถ้าหมุนขึ้นจังซี่มันสิเป็นเลขหก
เอาเสียงยัง
เอา
ครับอืม
หนูเสียว่าเห็นตาบุญธรรม
ครับ
เพิ่นคือหูเนาะหมุนขึ้นหมุนลงเนาะ
จ้า ยายก็ว่าเอ้าคือหูจักมันเป็นหมุนขึ้นหมุนลงมันก็ตัวเดียวกันเด้ล่ะยายจ๋าเพิ่นว่า
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นเว้านั่น
อืม
เพิ่นเอามาแต่ไสจ้าบัดนี้
อยู่อันพ่อเพิ่นฝากขนมมามันอยู่ในอั่นในซองขนมเพิ่นเพิ่นก็ได้ว่าอั่นหนูเสียไว้ให้ตาบุญธรรมแล้วตาบุญธรรมก็มาหาหนูเพิ่นว่า
อ๋อ
อืมครับ
ยายก็ว่าโอ้ยนี่บ่เสียไว้ให้ตาบุญธรรม
<laughs> สมา
รู้จักว่าตาบุญธรรมมัก
งามแท้ล่ะ
จังว่าอั่นคือว่าคือของยายเนาะนี่
เลขเนาะ
<laughs> ของยายมากตัวใดยาย
อันอันยายก็ตัวนั่นเด้
ยายฝัน ฮะ
ตัวยายฝันว่าในป่านั่น
โอ
ฝันว่าจังได้ค่ะ
อ่ะเราความฝันให้เพิ่นฟังไหมนะครับ
ฝันว่าได้จับปลานี่แหม
ฝันว่าได้จับปลา
จับปลาปลาหลายหลายจับปลาได้เทื่อละสามตัว
ครับ ครับ
อืม
จับปลา
ตีเป็นตัวใดแน่บัดนี้ค่ะ
ยายก็ตีว่าปลามันเป็นเจ็ดเนาะเจ็ดเป็นแปดปลาคอน่ะยายก็เลย
ค่ะ อ๋อ เป็นเจ็ดแปด
ตีเจ็ดแปดแปดเจ็ด
ของน้องคุณ
เอาเรามานั่งนี่
น้องคนต่าง
ตังเก้า
แม่
ก็
เก้าเก้าหกหกหกว่าฉันนะคะ
แม่มาเล่าความฝันน่ะตะแคผิดปะเพราะว่ามากันน่ะทีมงานมาหลายคนนะครับเพราะว่าจะได้เบิ่งพร้อมกันนะ
อ่ะ
เพิ่นจะน้องไปทางไหนเดี๋ยวเพิ่นจะเพิ่นไปดิปาก
ครับ เพิ่นเข้าบ้านนะครับ
เอ
ไฟอยากอายอยาก
มาแล้วแม่ว่าเป็นหยังดอก
ไปแล
คืนอัน
อ่ะ
้ว
อ่ะคุณยายสวัสดีจ้า
คุณแม่เล่าความฝัน ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณยายของน้องขุนตังเนาะจ้า
จ้า จ้า
งวดก่อนโศกหมานอยู่ติค่ะแม่
งวดก่อนนั่นน้องคุณตังบอกอันหกสี่หนึ่งแม่นบ่เพิ่นบอกยายว่าหกสี่หนึ่งอันนี้อันยายก็เลยว่าได้ฝันว่ามาฝันว่าได้ได้เนื้อได้ซีนนั่นแหม
ค่ะ จ้า
ซีนสองถุงซีนนั่นเอาของมาแต่บ้านบ้านหลังใน
ค่ะ
อ่างหลังในอันก็หิ้วมาสองถุงก็ได้ตีซีนเป็นสี่ถุงก็ยายก็ได้ว่าน้องคุณตังก็บอกอันสี่หนึ่งยายก็ได้ซื้อขึ้นซื้อลงสินะ
อ๋อซื้อขึ้นซื้อลง
ได้ซื้อสี่สอง
อีกอย่างก็ได้หิวเนื้อมาสองถุง
จ้าได้หิ้วเนื้อมาสองถุงก็ได้อั่น
อืมครับ แสดงว่าตีความฝันแม่นเนี่ยเนาะครับเนาะ
กด กดเลขให้ติ
ค่ะ
บัดนี้งวดนี้แม่ฝันมีฝันไป
แม่ฝันอยู่งวดนี่ฝันว่าอั่นได้ได้ปลาปลานี่จักมาแต่ไสมันลังมาแหมลังมา
กูตัวพ่อดิ
ค่ะ
คือในคลองนี่
ตัวเด็กได้บอกพ่อดิ
หืม
เอาหนูสิกดบอกก็กดบอกตัว
บางลาสิกดเลขบอกพ่อ
กดตัวใด
อะ
คือกดตัวใดนี่มันมีตัวใดหนูก็กดให้เพิ่นเบิ่งที่
อ๋อ
นี่นี่บอกน้องคุณตัง
ให้ เอฟซีเพิ่นเบิ่งลูก
เด็ก
น้องขุนตัง
น้องคุณตังอ๋อน้องคุณตัง
กด หนูก็กดดิ
เอาตัวที่สิ
คนเลข
กดอะไร
ออก
เด็กหนู
เออเลขหนึ่งก็กดไปกดอีหยังอีกมีเลขอะไรเออหนูหนูบอก
เด็กของ
เอาเลขหนึ่งเลขสอง
ไม่รู้เด็กของ
ครับเอาหนูสิ
เลขหนึ่งเลข
อีกตัวหนึ่ง
กดตัวใดบอกเพิ่
สอง
เหรอครับตัวหยัง
นอีกตัวหนึ่ง
ตัวตัวนี้
เนาะ ตัวใดครับ
กดไปกดไป กดอะไร
ก้นให้ตาบุญธรรมไปลูก
กดไปหนูมาตัวใดกดไปเร็ว
บักบัก
ง่ายหนึ่งเก้าหนึ่ง
บักหนึ่งเก้า
หืม
ฮะ
ฮะ
หนึ่งเก้าหนึ่ง
ตัวได้กว่าครับ
หนึ่งเก้าหนึ่ง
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 หนึ่งเก้า
น้องขุนตัง
หนึ่งเก้า
แต่น้องว่าหนึ่งเก้าดีเนาะได้ยินบางหนึ่ง
เก้า
โอ เอฟซี
เอา
ก็มาเก่าสิบเอ็ดคนพอดีอ่ะตรงกันอยู่หรอกครับ
อันนี้เฮ็ดจังได เอฟ ซี เพิ่นว่า
อันนี้อีหยังนี่ลูกอยู่ในมือ
นี่แหม่หมุนจังไดนี่หมุนจังไดขึ้น
อยู่ในมือลูกอีหยังอยู่ในมือน้อง
เลขหยังเลขหยังนี่
ออกว่านั่นอยู่ไหนนั่นน่ะ ออกวะ
ขอเลือดไป
ฮะ
ฮะ เฮ็ดไหม
ยก เฮ็ดไหม
ครับ
อ๋อมาลาสิเฮ็ดไหมเอาโตมันถือกบ่ลูก
เอาเฮ็ดเฮ็ดให้เพิ่นกันเฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งลูก
เอาโตมันสิออกเด้อ
เอาเขียนให้อยู่บ่ครับ เอาอยู่บ่ปากกา
เอานั่นประกาศนะมันตาบุญธรรม
เขียนบ่
เออเออ
บ่เอาบ่
ไม่เขียนอะไรนั่นนี่
อ๋อเขียนให้แล้ว
มันเขียนแล้ว
โอ้ <laughs> อันเขียนแล้วอยู่ไสตัวใดสิให้เบิ่งแหน่ลูก
ตัวไหนน้อยเนาะ
เลขหยังน้ออันนั้น
แต่ตัวไหนสิออก
ตอนเจ้านี่
หืมสี่ดูลูกตัวใดมันสิออก
ฮะ
มันได้คน
โน้มันหลายบท
เก่า
โอ
เออกดไปที่
เก้ามันหลาย
้
ละกด
เก่ามันหลายโพด
กดสามเทื่อ
มันหลายโพดแล้วมันสิออกบ่น้อบานนี่
เออ
ออกบ่ลูก
เอาให้ เอฟ ซีเพิ่นเบิ่งหั่นนี่
ใส่โซ่ให้เบิ่งแหนะครับ อ่ะโซ่ให้เบิ่งนะโซ่หันมานำแน่แน่
บ่เอาว่า
เธอได้เธอทำนี่
โอ้เอาโอ้เอา
เอาไอ้ซ้ำนั่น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 
เก้าเก้าเก้าคือกัน
จันนี่
ตัวใดล่ะ
เก้าเก้าเก้า
เก้าเก้า
เขาเธอจันนี่เห็นหรอ
อ่ะ อ๋อมันคือกัน
เก้า
ครับ
กับผม จะได้เก่ากับว่าเนาะพี่น้อง
เราคุณได้นี่ตา เป็น เด็ก เฮ้ย
อืมอืมอืมกล้องตัวนั้นหนูสิถ่ายรูปเอาเอาถ่ายรูปเอาคือเพิ่นนี่บ่
แต่ว่าแม่เพิ่นบอกตัวยังครับเมื่อกี้
เก้าเก้ากับหนึ่งเก้า
เก้าเก้าบ่ครับ
หนึ่งเก้าหนึ่งบ่เพิ่นว่า
โอ้หนึ่งเก้า
จ้าหนึ่งเก้าหนึ่งเพิ่นว่าเก้ามันหลายโพด
เออเก้ามันหลายโพดหนึ่ง
โอ้กะ
ก็เลยเอาเก้าหนึ่งถูกป่ะครับ
เออ เออ
เจ็บ
หนึ่งเก้าหนึ่ง
เก้า
หนึ่งเก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่ง
โอ้ให้สามตัว
หนึ่งเก้าหนึ่ง
อ๋อเพิ่นว่าเห็นบ่เพิ่นกลับหัวกลับหันกลับหัวมันเป็นเลขหก
เออเพิ่นเว้าเอง
กลับหัว
มันคือฮู้
เพิ่นเด้
เป็นโรคหก
จักความแท้
อายุจักปีเนาะคือหัวจักหกจักเก้า
จัก สามขวบกว่าแล้วนี่ ยายพาไปตลาดมื้อมื้อซื้อนมมื้อเช้านี่
ค่ะ
ครับ
ไปตลาดก็เจ้าก็จูงแขนไปมาเอาขนมมาเอาขนมอยู่เฮือนมีอยู่ครับเพิ่นว่าอยู่บ้านมีอยู่ครับ
ค่ะ <laughs>
น้องเข้าโรงเรียนไปค่ะแม่
ค่ะ
เพิ่นนี่ไปเด็กศูนย์นี่หากบ่ไป
อ๋อ
ไปจังซี่ก็มา ไปก็ว่าโอ้ฮ้อนฮ้อนบ่อยู่เมื่อ
อืม อ่ะน้องคุณตำให้แม่ถามนะลูกอันใบสีชมพูน่ะมันเป็นใบอีหยังนี่ลูกนี่
อันนี้คืออันนี้
มันเป็นใบสีชมพู
แล้วมันเป็นหยังมันมีอีหยังอยู่หั่นลูก
มีสีชมพูใบชมพูสีชมพู
ว่า บางลาสิเอาไว้ให้ผู้ใดก็ บางลาสิเอาไว้ให้ไผ
เอาเอาให้ไผน้ออันนี้ขอได้บ่น้อ
อะไร
อันอันนี้สิเอาไว้ให้ไผครับ
ให้หนู
ให้หนูหนูสิเอาไว้ให้ไผ
ตาบุญธรรม หรือว่าจะให้ตาบุญธรรม
เอาไว้ให้ไผเบิ่งลูก เจ๊ตังขอได้อยู่บ่ครับบักลาสิเอาให้ไผเจ๊ตังขอได้บ่
เอาให้ตาบุญธรรมบ่
มันมีเลขหยังน้ออยู่นี่
หันหันให้ให้ตาเพิ่นก่อนหันให้ตา
ฮะ
นี่
บักลา
นี่ฉันไม่ของแกเก้า
โอ
อ่ะใส่ใส่ลูกเฮ็ดให้แม่เบิ่งนะ
้
จับมือขึ้นเลยแม่หนู
ใส่
เอายกขึ้นลูกยกขึ้นเนี่ย
ก็จับมือขึ้น ยกขึ้นเลยหันอย่างนี้
เอา
หันจังไดลูก
โอ
เออ
หันอย่างนี้เป็นเลขอะไร
้
ที่เรียกเก้า
อ่าอันนี้เป็นเลขเก้าหันอีก
เก้า หันลงอีก
เป็นเลขหยัง
เป็นเลขหยัง
นี่เรียกหก
ป๊าดคือเก่งแท้พี่น้อง
มันสิออกตัวนี้บ่ลูก
ครับ
โอ้
นี่
ออกอีหลีเลยแม่นมาลูกครับประสันถามมา
เก้าหกแล้ววะ
เนาะ
เป็นเก้าหกหก
เก้าหกเนาะ
บ่เว้าหลายตัวเด้คันเว้าตัวเดียวครับตัวเดียวเทื่อแล้วก็แล้วเลย
เก้า บ่
บอกสิก็บ่บอกซ้ำอีก
อ่ะน้องขุนตังยกอีกหน่อยเร็ว
ยกยกป้ายขึ้นลูกยกกระดาษขึ้นลูกยกกระดาษขึ้นเด้อ
ยกกระดาษขึ้นอีกหน่อยยกกระดาษดิ
ไปยังขยะอยู่
อืม
ฮะ
ไปยังขยะ
อิหยัง
แล้วไปเห็นผู้ใหญ่
ตาบุญธรรม
เดี๋ยวไปเห็นผู้ใดตาบุญธรรมตันลูก
ผู้นัง
เอ้า
อืม
ตาบุญธรรม
ก็นั่งตัวเนาะ
เอายกนะยกให้หน่อย
เอายกขึ้นลูกยกขึ้นเอายกขึ้นให้
เอาอยู่บ่ปากกาเอาอยู่บ่ บุญเอ่อ
ตาดูยก
น้องขุนตังเอาอยู่บ่ปากกาเขียนลูก
ยกขึ้นอย่างนี้ เดี๋ยวๆเอาไปเขียนใส่
อ้าวจะไปเขียนน้ำอ่าน
นัง
บุญธรรมแล้วบัดนี้เอ้า
สินางน้ำตาบ่
เพิ่นเพิ่นเพิ่นยกขึ้นเลยครับทีแรกยกเป็นตัวอะไรครับ
เพิ่นยกขึ้นจังซี่เพิ่นว่าอันนี้ยกแบบนี้เป็นเลขหก
หืม
ยกเป็น
ค่ะ
เพิ่นว่า
เลขหก
ยกอันยกหันมาจังซี่มันสิเป็นเลขเก้าเพิ่นก็เว้าเองเพิ่น
ค่ะ
อืม
เพิ่นเว้าเองเลยเนาะ
บ่ได้บอกเพิ่นเด้
ครับ
เพิ่นก็เว้าเองเพิ่นเอ้าคือฮู้อันยายก็ว่า
กลับหน้ากลับหลังเนาะ
ก็ฮู้ตัวหนูก็ฮู้อยู่เพิ่นว่าหนูมาแต่ไสนี่ก็อยู่ในซองขนมอันที่พ่อฝากมาให้หนูนั่นแหละ
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็ว่า
แล้วเพิ่นว่าเพิ่นสิเอาไว้ให้ไผก็จ้า
ว่าไว้ให้ตาบุญธรรมแล้วตาบุญธรรมก็มาเอาเพิ่นว่า
อืม
ครับ
มันหมานเด้อน้องคุณตัง
มันมา น้องคุณตัง
อ่ะสรุปตัวเลขอะของน้องคุณตังยังไงแม่เพิ่น
บางหันเพิ่นว่าหกเก้าเนาะ
ครับ
ค่ะ
จ้า
สุดท้ายหกเก้า
อืมที่แรกว่าหนึ่งเก้าหนึ่งเนาะแม่เนาะ
ที่เรียกว่าหนึ่งเก้าหนึ่งว่าสุดท้าย
เพิ่นกดเพิ่น
แม่
นี่ตัว
เพิ่น
กดเลข
เลขในโทรศัพท์
เพิ่นหมุนขึ้นหมุนลง
เออ
แม่โชว์ให้แน่จ้า
อ่ะโชว์ตัวนี้เราเพราะว่าเอฟ
นี่เนาะ
ซี เพิ่นได้เบิ่งนำกันหลายๆคนนะครับ
ให้เอฟ ซี ได้เบิ่งนะคะเนาะพี่น้อง
สรุปตัวเลขของน้องคุณตังนะครับ เพิ่นบอกหนึ่งเก้าหนึ่งครั้งแรกนะครับ ตอนบางสุดท้ายเพิ่นบอกเก้าหกกับบ่แน่นะครับ อาจจะเป็นสามตัวบนสองตัวล่างก็ได้นะครับอ่ะแคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อ
แคปหน้าจอไว้ค่ะ
อยากอายเขินได้เห็นเพิ่นมาหลาย
ครับ
<laughs> อยากอายเขิน
แม่แม่ยังเราความฝันยังบ่จบอยู่
เอฟซีมาหลายอย่างอาย
จ้าเอาเอาของน้องเพิ่นตังลงให้แม่เว้าความฝันแม่สู่ฟังเนาะ
เด้อ เอาไหมครับ